กราบครับอืม อ่าแก้วมังกร
มะม่วง
มะม่วงนี่เพียบของกิน
เอามัน
มันแก้วโอ้โห อ้วนนี่ฉลาดมากเลยอ้วน
ไอ้ตัวผลนำหน้าตัวหนอก
เออถูกถูกถูก
ปวดปวดงงงงงไปหมด
พี่แทง พี่แทงพี่แทงบอกว่าสิหอดผมบ่นอสิหอดผมบ่นอพี่ทองแท่งนะหอดผมบ่นอ เอ้ยกราบพระอาจารย์นะคะพระอาจารย์ได้ผลไม้มาฝากนะคะ มี
ครับก่อน
ครับดีๆกันลูกครับแล้วรอก็เด้ออันนี้ก็ยากอีกนี่ อืมแซ่บแก้วมังกร
งางงาพวก
เอาอ้วนจู่โจมแล้วทีนี้เอาป่นพระอาจารย์
ปวดปวดเอา
ป่นพระอาจารย์แล้วทีนี้
เออถุงถุงบ้านแก้ว
เอาเอาถุงไม่ใช่ถุง หนู
ยกปนั่นจะบอก
โอ้ย โอ้ยมีละมุดด้วย
กินกินประมาณ
โอ้ละมุดถุงใหญ่เลย
เท่เลยแล้ว
อุ้ยเสร็จแล้วเลยอ้วนอ้วนแท่งอ้วนแท่งเสร็จแล้วเลยละมุดนี่โอ้ยละมุดถุงใหญ่มากเลยค่ะ
ทำยังไงก่อน
ครับก่อนลูกครับก่อนครับอืม พระอาจารย์เทให้เลยเจ๊ใหม่เจ๊ใหม่ช่วยพระอาจารย์ก็ได้เด้อเจ๊ใหม่ช่วยพระอาจารย์ไหม
เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวให้เจ๊ใหม่เทให้นะคะ ละมุดละมุดเออ
ยังให้น้องน้ำให้น้องตัวผุนน้ำน้อง
ให้ไข่มุกด้วยให้ไข่มุกด้วยเจ๊ใหม่ ครับ
เออคือผมมีเสียงอ่ะ
<laughs>
นี่ทำไมเสียงดังจังเลย
ทั้งพี่เสียงออกปากค่ะพระอาจารย์แต่ว่าทั้งผุ่นเสียงออกง่วงก็เลยเสียงบ่ดังคือกันค่ะ อ่ะไข่มุกไข่มุก
สั่งไว้นี่สิบเก้ายี่สิบปฏิ
อ่าสิบสี่ปีค่ะนี่
คนเนี่ยแค่ปี
ถ้าพูดสิบปีค่ะ
ปีเล็กหน่อย
จ้าโอ้ยละมุดละมุดแซ่บๆเลยอุ้ยไปตะหวานแท้ลูก
หวานหวานเสียบนี่น้องเสียบ
ซื่นใจเลยพระอาจารย์เดินทางมาจากโคราชนะคะ โอ้ยโมเมนพระอาจารย์นั่งรถมาเมื่อยบ่คะนี่ <laughs> มาจากโคราชเลยนะคะ
จับมือซื้อครับจับมือซื้อจับจับมือ จับมือซื้อ
เสียงด้วย ครับ
ผู้ผุนนะฮาวก็ผู้
อากราบหลวงพ่ออีกรอบลูกกราบหลวงพ่อหน่อยลูก อากราบครับเอาเป็นตัวแทนพี่แฝดแล้วกันนะคะกราบครับโอ้ย กราบลงดีๆลูก อืม กราบครับ <laughs> เมนค่ะใส่บาทใส่บาทก็ได้ค่ะ <laughs> กราบครับ โอ้ยเอ็นดูเอ็นดูเอ็นดู <laughs>
กัดง่วงโซ่ความ
เอ็นดู
จับได้ตัวนี้
ขอร่มให้อาจารย์
<laughs> เป่าลม
ขอร่มเย็นหน่อยพัดลมพัดลม ปวดปวดปวดอยากโซ่
พระอาจารย์ติดใจแล้ว
ปวดปวดปวดอยากโซ่ ห้องแทงอยากโซ่
ท้องแทง
ผมไปหาอยากอยากเรียนน้ำยั่วเขาบอกพี่ไผไปหาเพิ่น
นี่
อยากเรียนอยากเรียน
อยากเรียนน้ำมูเห็นมูเดี๋ยวไป เจ้าของบ่มีขวนออกไปที่หลังไปว่าได้
<laughs> ใส่กราบลูกกราบกราบอืมกราบครับ อย่าอยากกราบ <laughs> ทางนู้นก็อยากกราบ <laughs> นี่
ไอ้เฮ็ดน้ำเว้ย
เออพี่แทงเขาแสนรู้นะเขาไม่มีควานเขาก็อยากกราบอยู่ดิ
เขามี
<laughs> โอ้ยนอนลูกเอ้ย อ่ะพี่แทงพี่แทง เอาเอาเอา เอาพี่แทงเอา ดูพี่อ้วน นี่พี่อ้วนนี่แสนรู้มากเลย แท่งก็แสนรู้อุ้ยคารวะเอาลูกเอ้ย อ่ะกราบกราบน้อยกราบน้อยกราบน้อยเออเอาแบบนี้เลยบอลูกโอ้ยลูก เขากราบแบบนี้โบพี่แทง โอ้ยเนาะลูกเอ้ยเอากราบลงดีๆลูกกราบลงดีๆแล้ว ไหนกราบลงกราบลง กราบเอออากราบอืม นี่ โอ้ยลูกชายเอ้ยลูกชาย อาลาพาอาจารย์ลูกอะครับรอๆก็เร็วครับก่อน ครับก่อนครับ <laughs> พี่แทงหาวแทละลูกไอพี่ทองคำลูกพี่ทองคำ ครับก่อนครับขอบพระคุณพระอาจารย์ค่ะของแท้ <laughs> พระอาจารย์บอกของแท้ <laughs> บายบายโอ้ย <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับผลไม้นะคะขอให้พระอาจารย์เดินทางปลอดภัยนะคะพระอาจารย์มาจากโคราชนะคะ ครับ <laughs> พระอาจารย์ก็แทบจะไม่อยากไปเลยติดใจพี่เฟดนะ <laughs>